อันนี้เป็นลูก ผลงานของมิสเตอร์ SS สติงเรย์ก้ามปูฟาร์มนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวแม่ อันนี้ลูกแม่เขานะคะ อยู่ในซอง ตัวแม่
สองตัว
ทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ อันนี้ลูกตัวใดพ่อ พ่อมันตัวใดจ้ะ
ไหน
พ่อสองตัวน้อยๆนี่ตัวใด
อันนั่นว่าจะทิ้งเล่ว่ะ
สติงเรย์เนาะ
เออเออ
จ้าโอ้วันนี้แม่เพิ่นผสมไม่แล้วเนาะนี่
เออ
อันนี้งัวพอเลินนะจ้าพอเลินบ้านน้องอึง ตัวนี้จ้าโอ้ยเบิ่งหนังเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งสี โหดแล้วเบิ่งดากเพิ่น อันนี้แม่เขาขาวเนาะค่ะเบิ่งแม่เพิ่น ถู บ่ขายบ่พ่อ ฮะ ขายบ่
บ่ บ่ตีลูกไฟไว้ขาย
ขายไม่ขาย
เออของเขาอยู่คุณ
อันนี้นะคะป้าดูโครงสร้างค่ะ สีหมดแล้วค่ะ ผลงานมิสเตอร์ SS สติงเรย์ 201นะคะ เบื้องดากเพิ่นค่ะ เบื้องดากเบื้องหลังเพิ่นนะคะลูกสติงเรย์ ทรงนี้สไตล์นี่เลยค่ะ ติดใจค่ะลูกค้า ชอบผลงาน หนังโอ้ยอมซ้อนเดย์หัวบ่ขาย จ้ะ อันนี้ลูกสาวสติง อันนี้ลูกชาย ลูกสาวสติงเรย์ 201อันนั้นลูกสาวอายุเท่ากันเลย
ลูกเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูลูกพี่สติงเรย์ 201นะคะ อันนี้วัวอยู่ที่บ้านคำพะอง ดูตูดกันนะคะ ดูตูดตูดตูด โอ้สีเข้มมากเลย สีสวยมาก งัวจักเดือนเหรออ้าย
13 เหรียญนี่นะครับ
13 เดือน ซื้อวางไหนจ้ะนี่ น้องยังเนาะ
นี่ครับ
ซื้อปุ๋ย
ครับ
โอ้ ลูกตัวใดจ้ะนี่
ลูกติดนี่ครับ
ลูกพี่สติงเล โอ้ย ได้อยู่เด็
มัน ยืนนี่คือว่าเป็น
สวยมากเลย เบื้องหนังด้วยค่ะ หนังย่นย่น สีเข้มมาก สวยมากเลย นี่พ่อเขานะคะ ลูกพี่สติงเล 201 ปุ๋ยบ่ค่ะซื้อ
ครับ
ปีเท่าใดคือไอ้
ปี 2-3 เหรียญนี่นะครับ
ปี 2-3 เดือนเนาะ
ครับ
ป้าด สวยมากเลย อันนี้เอาไว้เป็นแม่บอกของเพื่อนนะคะ
ครับ
สติงเล่ สีแดงแดงจนแสบตา
นี่นะ
สีเข้มมาก สวยมากนะคะ อยู่บ้านคำพะองค่ะ ดูหน้าก่อน จ้า
สิบล้อ
<laughs> นี่สิมาเบิ้งลูกสาว สวยมาก หนังย่นย่นอันนี้ลูกตัวใดแม่
ลูกสติงเรย์จ้า
จักเดือนละจ้ะ
5 เดือนกว่าจ้ะ
5 เดือนกว่าของแม่พานเด้อค่ะ แม่พานบ้านหนองแสง ดูหนังก่อน อ๋อ หนังย่นย่นดูตูด ตูดย่นย่น ไปใส่เนาะบัดที่นี่คือแพงแท้เนาะ ตัวนี้นะคะ ลูกสาวสติงเรย์ ดูหนังก่อน โอ้ยสวยมากเลย เซเว่นเซเว่นมองกล้องหน่อย สวยมากเลยค่ะ เป็นลูกกระทบนะคะ ใส่กับแม่ไทยธรรมดาแม่เพิ่นอยู่ในคอกนะคะ แม่โค้ง ใส่สติงเรย์ไปเลย สวยมาก กินหัวอาหารกำลังกินบ่แม่
แม่นกินบ่ทันได้เก่งปานใดจ้ะ
มา ว่าทันละเก่งปานใดเนาะ อันนี้ได้จ้ะ ของแม่พานนะจ้ะ สวยมากเลย